ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค กลับมารายงานตัวเช่นเคยนะครับ โรคที่เราจะพูดถึงวันนี้เป็นอีกโรคที่เกิดขึ้นกับอวัยวะสำคัญ ที่นอกจากจะทำหน้าที่กรองน้ำเหลืองแล้ว ยังเป็นอวัยวะที่ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดขาว และแอนติบอดีที่ร่างกายใช้ต่อต้านเชื้อโรคอีกด้วยนะครับ อวัยวะที่ว่าก็คือต่อมน้ำเหลืองครับต่อมน้ำเหลืองจะกระจายอยู่ทั่วร่างกาย ซึ่งบริเวณที่เราคุ้นกันก็มีที่ลำคอ รักแร้ และขาหนีบ มีลักษณะเป็นทรงกลม เส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน1เซนติเมตร ปกติถ้าเราคลำไปก็จะไม่รู้สึกอะไรนะครับ แต่ถ้าเราคลำตรงบริเวณต่อมน้ำเหลืองแล้ว เจอกับก้อนให้สงสัยไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรผิดปกติแน่ๆ และความผิดปกติร้ายแรงที่สามารถเกิดขึ้นได้กับต่อมน้ำเหลืองก็คือโรคมะเร็งครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปคุยกับคุณหมอกันนะครับ
การที่เป็นมะเร็งโรคนี้เม็ดเลือดขาวจะโตมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่หยุดยั้งทำให้มีต่อมน้ำเหลืองขนาดโตขึ้น
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
คุณผู้ชมครับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมีความซับซ้อนและแบ่งเป็นหลายชนิด แต่รายละเอียดของโรคนี้นั้นจริงๆมีอะไรบ้าง คงต้องรบกวนแพทย์หญิงพันนีประดิษฐ์สุขถาวร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาอายุรศาสตร์โลหิตวิทยาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มาเล่าให้เราฟังกันนะครับ
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็เป็นมะเร็งของเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในต่อมน้ำเหลือง การที่เป็นมะเร็งโรคนี้เม็ดเลือดขาวจะโตมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่หยุดยั้งทำให้มีต่อมน้ำเหลืองขนาดโตขึ้น ซึ่งอาการเริ่มต้นก็มักจะมาด้วยมีต่อมน้ำเหลืองโต คนไข้บางคนอาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วย อย่างเช่นมีไข้ น้ำหนักลด เบื่ออาหาร เหงื่อออกกลางคืน แต่ว่าการที่มีต่อมน้ำเหลืองโตก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเสมอไปค่ะ ต่อมน้ำเหลืองโตอาจจะเป็นการโตเพื่อกำจัดการติดเชื้อหรือการอักเสบตามธรรมชาติก็ได้ อย่างเช่นคนไข้ที่มีฟันผุอาจจะมีต่อมน้ำเหลืองข้างคอโตขึ้น แต่ความแตกต่างคือการโตเพราะการอักเสบมักจะมีการเจ็บที่ต่อมน้ำเหลืองร่วมด้วย แต่ว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองส่วนใหญ่จะไม่เจ็บ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ใช่ 100% นะคะ เมื่อคนไข้มีต่อมน้ำเหลืองโตขึ้นก็อาจจะต้องมารับการตรวจทางการแพทย์ว่าต่อมน้ำเหลืองนั้นสงสัยว่าเป็นโรคอะไร ถ้าหมอสงสัยว่าเป็นโรคมะเร็ง ทั้งมะเร็งต่อมน้ำเหลืองและมะเร็งที่แพร่กระจายมาจากอวัยวะอื่นๆ เราอาจจะต้องมีการตัดต่อมน้ำเหลืองเพื่อมาตรวจทางพยาธิวิทยาว่าต่อมน้ำเหลืองนั้นมีลักษณะเข้าได้กับโรคมะเร็งหรือไม่ชนิดใด ทั้งนี้อาจจะมีการย้อมเพิ่มเติมทางอิมมูโนว่าติดสารชนิดไหนบ่งบอกว่าเป็นมะเร็งอะไรอะค่ะ ถ้าต่อมน้ำเหลืองนั้นได้การรับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้ว ก็จะมีการตรวจประเมินระยะของโรคตามมา ระยะของโรคของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็จะแบ่งว่ามีต่อมน้ำเหลืองผิดปกติโตตำแหน่งเดียวมากกว่า2ตำแหน่ง แบ่งทางด้วยกระบังลมว่าถ้ามีต่อมน้ำเหลืองโตเฉพาะเหนือหรือใต้ต่อกระบังลมจะเป็นระยะที่2ถ้ามีทั้งเหนือและใต้ต่อกระบังลมจะเป็นระยะที่3ขึ้นไป แต่ถ้ามีที่อวัยวะสำคัญอื่นๆอย่างเช่นไขกระดูกตับ สมองหรือว่าปอดร่วมด้วยก็อาจจะเป็นระยะที่4ค่ะ
รายละเอียดเยอะมากๆนะครับ เอาไว้เล่าให้คุณผู้ชมฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้ดีกว่ากับ Health Check
ปัจจัยเสี่ยงที่พบว่าเพิ่มอัตราเสี่ยงก็อาจจะเป็นการได้รับสารเคมี เช่นยาฆ่าแมลง น้ำยาย้อมผมหรืออะไรต่างๆ นอกจากนั้นก็อาจจะมีภาวะภูมิคุ้มกันของร่างกายที่คนไข้ที่ภูมิคุ้มกันต่ำอาจจะมีโอกาสเกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมากขึ้น
เพราะคำว่าไม่เป็นไรใช้ไม่ได้กับสุขภาพ สวัสดีครับ